ม Roblox ใน map Blade Refinery นะครับทุกคน โอ้เสียงดังเสียงดังปิดเสียงดังนี้ ผมไม่เคยเล่นนะ มันเป็น map แบบ ที่ผมไปลองมาตะกี้คร่าวๆนะ น่าจะเป็นใช้แบบอะไรนะทุกคน ใช้ดาบฟันไงนะทุกคน แต่เอ้าผมไม่มีตังค์เลยนะเอ้ย มีอยู่นะ มีอยู่100 กว่าบาท คืออะไรทุกคน คือเราใช้ไม่ได้ทุกคน หรือเราเอามาแล้ว ไม่ได้อ๋อนี่คือเราเอามาแล้วนะ อุ้ย หนึ่ง คอนโทรลอ๋อ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน นี่นะมันจะเป็นดาบนี้นะ อุ้ย มาดิ มาดิ โอ้โห เราได้อะไรอ่ะ เราได้ค้อนพองเหรอ ค้อนพองคืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ อันไหนค้อนพองอ่ะ อันนี้เหรอเนี่ย แต่ ยังไม่ครบเลยนะ เราได้ยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรนะทุกคน ได้ค้อนพองมาใหม่นะความเอ้ย มีความสามารถด้วยนะ รู้สึกว่าแบบนี้ทำมาได้ดีนะทุกคน ลองมาเล่นกันนะทุกคนเดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนะ นี่ทุกคนเขาสู้อยู่เขาสู้อยู่ เราเป็นเด็กขี้หลอย เราจะอ้าวนี่ไอ้ชายมาดิ มาดิมาดิดูพี่ดูขนาดอาวุธพี่ก่อน เองมันกระบองกระป๋อง ทุกคนผมพุ่งนะผมพุ่งฟันนะ ตบตบผมตบเอ้ยผมจะตายผมจะตาย ผมจะตายผมจะตายผมตาย หุยแมปมันนะทุกคนแบบนี้มันมาก เราปลดล็อกอะไรไปบ้างแล้วอะ เดี๋ยวทรงน่าจะปลด ล็อกยังไม่ได้หลายอะไรนะทุกคน ดูทุกคนดูแต่ละอันดิทุกคนอาวุธแต่ละอันน่ะ นี่อะไรอ่ะโอ้ย น่ากลัวนะ ทุกคนดูแต่ละอัน เฮ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เท่ที่ทุกอันเลยทุกคน ดูเดี๋ยวโห5,000นะ จะเก็บเป็นยังไงเนี่ย5,000เนี่ย แค่นี้ก็ว่ายากแล้วทุกคน เราไปใช้ค้อนเราดีกว่านะ เฮ้ยไม่ใช่ค้อนเราอยู่นี่ นี่ทุกคนค้อนเรา นั่นคืออะไรอะ หมุนออกความสามารถมานะ นี่ไง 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 อุ้ย โอ้โห ไม่ตายนะ ไม่ตาย ไม่ตาย เราไปเอามันดีกว่าทุกคน นี่ เราเห็นเขาฟันมันอยู่นะ เราหลอยหลัง อุ้ย โอ้โห กระบองมันโหดว่ะ เราไปหลอยหลังครับ โป้ง ทุบนะ ตบ เนี่ย ทุบ เราทุบ โอ้โห อุ้ย เอาละ อุ้ย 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 เราต้องเล่น เล่กล ต้องเล่นเล่กลไง เล่กล เล่กล โอ้ย โอ้โห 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 กระบองเขาแรงกว่าเราทุกคน ทำไปเล่นนะกระบองเขาแรงนะเนี่ย อุ้ย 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 ผมไม่ตาย ผมไม่ตาย แต่ผมไม่ไหว ผมไม่ไหวแล้ว ผมวิ่งแล้ว นี่กล่องอะไรทุกคน เออ อุ้ย เพิ่ม อุ้ย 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 โอ้โห ไอ้หนุ่มนี่มันเอาเรื่องนะ แต่เมื่อกี้เราปลดล็อกกระเป๋าถือนะ กระเป๋าถือขึ้นไหนเนี่ย อันนี้ปะ กระเป๋าถือเป็นไงวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยแต่ตีไวนะ ตีไวนะ แต่คนนั้นไม่มี skill นะทุกคนกระเป๋าถือ นี่แน่ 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 เฮ้ย เรา โอ้ย เราฆ่าไม่ได้ทุกคน นี่แน่ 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 นี่ นี่แน่ เราแค้นนะทุกคน เราแค้นนะ นี่แน่ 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 นี่ทุกคน เราสู้สุดใจ เราได้1คิวนะทุกคน แต่เราขึ้นยังไงแค่นั้นแหละ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะทุกคน อันนี้เอาน่าจะเป็นพ็อปประกอบฉากเฉยๆนะ ไม่มีอะไรพิเศษนะ เอาแล้วไงทุกคน เฮ้ย ทุกคน มันกระโดดอย่างนี้ได้เนี่ย อุ้ย เอาได้นะ เออ เราก็ต้องจำใจตายนะ ไปเลยดีกว่า อุ้ยเชื่อ ล่วงมาตรงไหนไม่รู้ อุ้ย ผมเห็นนะ ผมตบ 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 ผมกระเป๋าถือสุดโหด นี่ นี่ไง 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 ผมตบเร็วนะ ผมตีเร็วมาก ผมตีเร็วกว่าเขานะ ถึงจะ damage น้อยกว่าก็เถอะ แต่ผมตีเร็วไง นี่ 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 ตีเร็วมีใช้ไปกว่าครึ่งนะ เร็วมีใช้ไปกว่าครึ่ง ตีเร็วมีใช้ไปกว่าครึ่ง ตีเร็วมีใช้ไปกว่าครึ่ง นี่ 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 อุ้ย เหมือนอ้ำเลยนะ กระเป๋าถือทุกคน ฮ่า เฮ้ย อะไรอะ ทำงี้ด้วยเหรอ อุ้ยทุกคน ทุกคนเอาทุกคนมันเอาผมนะ เฮ้ยมันเอาผมมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้ว อุ้ยโอ้โห ดาบมันโหดมากทุกคน มันมี300เองทุกคนเราจะไปสู้ใครได้ไหมเนี่ย นี่ดีกว่า ผมได้อาจารย์ล่อนมานะ อุ้ย ไม่ใช่อาจารย์ล่อนนะ อันนี้ดัมเบลนะยกน้ำหนักนะอ้าวทุกคน <laughs> ไอ้ทุกคนระวังนะแม่ง โอ้ย skill แม่งเลื่อนไกลเกินเอ้าเฮ้ย ทุกคนถ้าทุกคนจะใช้ทุกคนใช้อย่างระมัดระวังนะผมบอกก่อน ไม่ใช่ไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ทุกคน อุ้ยอุ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตบนะทุกคนตบนะตบนะตบนะ เฮ้ยเราต้องชนะนะเอ้ยนี่ไงทุกคนเราชนะ อ้าว เราได้นักชิมแฮมคืออะไรทุกคน อะไรคือนักชิมแฮมทุกคน อย่าบอกนะว่า อันนี้เนี่ยนักชิมแฮมเฮ้ยทุกคน อีก440อีกนิดเดียวทุกคนเรามีจะ400แล้ว นักชิมแฮมความสามารถคือ เพิ่มเลือดนะ อันนี้ถือว่าดีนะเพิ่มเลือด โอ้โหแต่มันดีกว่าไง มีทุกคนสีส้มด้วยว่ะ ได้เพชรนะ พวกกล่องพวกนี้ได้เพชรนะทุกคน มาดิมาดิ มาดิมาดิเอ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 าดิ นี่ไง มนุษย์ถ้ำเหรอมนุษย์ถ้ำเหรอเจอนักชิมแฮมหน่อยนักชิมแฮมหน่อย นักชิมแฮมไหมนักชิมแฮมหน่อย เจอหน่อยเจอหน่อยเปล่าเจอหน่อยเปล่าเจอหน่อยเปล่าเจอหน่อยไหมเจอหน่อยไหมเจอหน่อยไหม เจอหน่อยไหมเจอหน่อยไหมเจอหน่อยไหม เจอหน่อยไหมเจอหน่อยเปล่าเจอหน่อยเปล่าเรียบร้อยเลย นี่ทุกคนเราได้นี่มานะ นี่ทุกคน ผมอยากได้อันนี้ว่ะ ดูดิ เนี่ยอันนี้เนี่ย คืออะไรทุกคน อุ้ย เราเอาดาบตัวนี้ก่อนทุกคน ผมขอไปฟาร์มเงินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมมารีวิวดาบนี้ให้ดูนะ เออทุกคน ผมว่าจะไม่ได้รีวิวใน EP นี้นะทุกคน ผมขอใช้เวลาก่อนนะ โอ้ยนี่ไงอาวุธที่ผมอยากได้อ่ะ โอ้ เอ้า ตายเลย ทุกคนเดี๋ยวผมไปหา เวลาฟาร์มก่อนนะ ยังไม่ มา มา โอ้ย โอ้โห นี่ไง นี่ไง เราจะสู้มันนะ ผมว่าเราสู้พวกมันได้นะ เพราะว่าแบบนี้มันก็ damage ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นของอาวุธโหดๆ damage เท่าๆกันนะทุกคน ยกเว้นการกระเด็นนะ การกระเด็นของอาวุธโหดๆมันกระเด็นแรงมากทุกคน อุ้ย ผมยังให้โน้ตหนึ่งเป็นกระเป๋าถือนะทุกคน ตอนเนี้ย เป็นกระเป๋าที่แบบฟาร์มตังค์ดีมากทุกคน เอ้า เอ้า แล้วนี้ทำไงเนี่ย โอ้ ตรงนี้เราก็ฟาร์มตังค์ได้ ฟาร์มเพชรได้นะทุกคน นะนี่นะ เรามาหานะ เรามานะ เรามานะ นี่ไง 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 โอ้ย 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 มันโหด อาวุธมันโหด อาวุธมันโหด อ้าว แต่มันร่วง มาดิ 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 อุ้ย มันจะร่วงนะทุกคน เราจะร่วงนะ เรามี อ้าว มันร่วงนะ แต่มันไม่ตายทุกคน นี่ไง นี่ไง โอ้ย ไอ้นี่โหด ไอ้นี่ตีแรง ไอ้นี่ตีแรง โอ้ย อื้อหือ เราโดน โอ้โห เราโดนหลายคนเลย โดนแจม มาโดนแจม โอ้โห เราตาย เฮ้ย เราไม่ตายทุกคน อ้าว เราตาย สนุกมากนะทุกคน แมปนี้ ผมบอกเลย ทุกคนลองไปเล่นดูนะ แมปเนี้ย แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะทุกคน ถ้าผมพูดติดขัดอะไรขอโทษด้วยนะครับ ผมเพิ่งเริ่มทำใหม่เหมือนกันนะ YouTube เนี่ย คุณผู้ชมแนะนำได้นะ งั้นลาไปก่อนนะครับ สำหรับช่องชาแซม เฮ้ย ไม่ใช่ชื่อช่องกู กูชื่อชาเซน